อุ้ม สริยากรทำเมนูโปรดให้กับสมคิด เอ็นดูชื่อไทย ใช้เรียกสามี เก็บใบองุ่นข้างบ้าน เก็บใบองุ่นข้างบ้านกิน อุ้ม สริยากรทำเมนูโปรดให้กับสมคิด เอ็นดูชื่อไทย ใช้เรียกสามี เอ็นดูจริงๆ ที่อุ้ม สริยากรนั้นตั้งชื่อให้กับสามีคริสโตเฟอร์ เป็นภาษาไทยว่าสมคิด แถมยังต้องยกตำแหน่งภรรยาดีเด่นให้จริงๆ เพราะว่าอุ้มนั้นนอกจากจะดูแลลูกๆดีแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะดูแลสามีเป็นอย่างดี ล่าสุดที่อุ้ม สริยากรเพิ่งจะโพสต์คลิปเก็บใบองุ่นที่ปลูกไว้ข้างบ้าน มาทำเป็นเมนูโปรดให้กับสามีพร้อมขั้นตอนการทำที่ดูแล้วน่าทำมากๆเลย เพราะว่าน่าทานมากๆทำเอาสามีแฮปปี้มากๆ โดยอุ้ม สริยากรบอกว่าตั้งใจทุ่มเททำให้ฮี ขั้นตอนคือต้องเก็บใบองุ่นมาล้าง แล้วก็เอาไปลวกน้ำเกลือให้เหี่ยว ตัดแกนแข็งๆออก จะได้ม้วนได้แล้วทำเป็นมังสวิรัติ ใช้เนื้อสับและผสมกับหอมใหญ่สับ แล้วก็แช่น้ำร้อนให้นิ่ม สะระแหน่สับละเอียด เกลือ แล้วก็น้ำมันมะกอก จากนั้นห่อด้วยกันกับใบองุ่น แล้วบีบให้แน่นเป็นคำๆ เอาไปนึ่งในหม้อที่รองใบองุ่นประมาณ 15-20 นาที แล้วใส่ซุปผักลงไปด้วย ก่อนเสิร์ฟบีบมะนาว แล้วก็โรยน้ำมันมะกอก คุณภาพดีๆ ไปเยอะๆ คือจะอร่อยมาก สมคิดแฮปปี้และสริยากรก็ได้รับรางวัลภรรยาดีเด่นด้วย ค่ะ ก็เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะคะสำหรับสริยากรนะคะ ที่เธอนั้นรู้จักสรรหาเมนูมังสวิรัตินะคะ ฟังดูแล้วน่าจะอร่อยมากทีเดียวค่ะ แม้เห็นแบบนี้แล้วเราคงจะต้องไปเลียนแบบทำกันมั่งแล้วล่ะค่ะ แต่เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ